สวัสดีครับ ผมประกาศิต ทิตารามครับ หรือชื่อในวงการการลงทุนจะใช้ชื่อว่า Wave Rider ครับ ปัญหาหนึ่งที่เราพบในการลงทุนของนักลงทุนส่วนใหญ่ เข้ามาเรียนรู้เทคนิคกันแล้ว อยากที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ Elliott Wave มาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือในหลาย ๆ คอร์สให้รายละเอียดของการเรียนค่อนข้างคร่าวๆและเป็นภาพรวม แต่ทางนี้หลักสูตรที่จะเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดของคลื่นอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันหาเรียนได้ยาก ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะได้มาเรียนในหลักสูตรที่ค่อนข้างอธิบายในเชิงลึกของ Elliott Wave มากขึ้น ในคอร์สนี้ Elliott Wave Rider จะเป็นคอร์ส Advanced Elliott Wave ซึ่งจะต่อเนื่องมาจาก Wave Fundamental นะครับ ใน Wave Fundamental ในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของทฤษฎีคลื่น เรียนรู้ในเรื่องของ Impulsive Wave และ Motive Wave โดยละเอียด ดังนั้นในคอร์ส Advanced Elliott Wave คอร์สนี้เราจะเรียนต่อเนื่องกันในการลงลึกในเรื่องของ Corrective Wave และ Wave ที่ปวดหัวที่สุดของคนที่เรียนรู้ Elliott Wave คือ Complex Wave ดังนั้นเนี่ยในคอร์ส Advanced นี้เราจะลง detail เลยว่า Corrective Wave มีอะไรบ้าง มี Flat มี Zigzag Pattern มี Triangle ในเรื่องของ Complex Wave หรือ Wave ที่ Wave ที่มีการซับซ้อนเนี่ยมันจะต้องเอามาประกอบร่างกันยังไงนะครับ A B C X A B C ที่เราแค่ได้ฟังชื่อก็ปวดหัวแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีการนับคลื่นยังไง มีวิธีการประกอบร่าง Complex Wave เข้ายังไง และที่สำคัญคือหลังจากจบ Corrective Wave แต่ละชุดแล้ว ราคาจะมีสภาพเป็นยังไง ราคาจะ rebound ได้เท่าไหร่ ราคา break out ออกจาก Corrective Wave แล้ว จะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ในคอร์สของ Advanced Elliott Wave ชุดนี้เราจะได้เรียนรู้กันครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ อยู่บน SkillLane ซึ่งคุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต สามารถเรียนรู้จบครบในที่เดียวได้เลยครับ